สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเด็กมาแว้นอีกนะคะ โอ้ยยุงก็กัดมือหูด้วยสิ สวัสดีนะคะชาชาน่ะ พาเดินมานะคะเขาเป็นเด็กนำทางนะคะ เราจะไปทางนู้นเขาจะไปทางนี้นะคะ ใช่ไหมชาชาดูสิ เขาก็ไม่ยอมขึ้นรถด้วยค่ะดีที่เอารถมานะคะเต็งเต็ง เต็งเต็งก็อยู่ข้างบนนะคะเนี่ยดูเต็งเต็งหน่อยชาชาหนูจะไปไหน หนูจะไปไหนอ่ะฮะ หนูจะไม่กลับบ้านเหรอ เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เราก็ทำธุระเสร็จแล้วนี่ ไอ้ชายจะไปไหนหนูจะไปไหนต่อ กลับบ้านดีกว่าเนาะ นี่นะคะเต็งเต็ง เราก็คุยกันอยู่นี่ เต็งเต็งค่ะเต็งเต็งหนูเป็นยังไงบ้างลูก โอ้ยโชคดีจังเลยนะกลับมาเมื่อวานเต็งเต็งไม่เป็นไรโอ้ยเรานี่ดีใจนะ ปกติเราไม่อยู่บ้านวันเดียวเขาไม่สบายนะคะ กลับมาเมื่อวานนี้รีบเข้าไปดูเขานะโอ้ยเขานอนหลับแบบสบายเลยเรานี่ดีใจสุดๆเลย นะเต็งเนาะ เต็งว่าไหม วันนี้ชาชาจะพาไปไหนนะ เราก็กลัวยุงเนาะ น้องอ้อยบอกว่าให้ถ่ายเต็งๆหน่อยเยอะๆหน่อย ใช่ไหม ถ่ายเต็งๆเยอะๆหน่อยวันนี้เต็งๆก็จะไปหาหมอนะคะหมอนัดนะคะวันนี้ เราต้องรีบพาเขากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะมารับนะคะ เอาส่องดูหน้าหน่อยชาชาไม่ยอมค่ะ เดี๋ยวนะชาชาเดี๋ยว รอก่อนรอก่อนให้กลับตัวก่อนสิ เราเก่แล้วนะเราจะเป็นลมหน้าชาชาเราจะเวียนหัวนะไม่ใช่อะไร เมื่อวานโยกกลับมานะ อะไรก็ไม่สนใจนะ รีบเข้าห้องนอนถอดถุงเท้านะ โอ้ย ปวดระบมไปหมดเลยนะว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์นะเมื่อคืนนี้แต่ก็ กลัวพี่ยูตัดนะคะตัดชั่วโมงนะคะแต่เขาก็ตัดจริงๆแหละ อะไรก็หายหมดแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เราก็ทำไปเรื่อยๆของเรานี่แหละแล้วเราเป็นคนเฉื่อยชาเนาะ <laughs> เราไม่มีอารมณ์แบบ ไม่มีขึ้นไลฟ์แบบไม่มีรสชาติเนาะแต่ ก็ยังมีพี่ๆน้องๆนะเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะโอ้โหนะโยบตาลายเลยนะ ขอบคุณแอดนิพนธ์ด้วยนะคะที่เข้ามาเมื่อคืนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรานี่ไม่รู้เรื่องหรอกพอดีได้เลขาอย่างโคตรพลนะคะ <laughs> ให้เป็นเลขาเป็นน้องรักนะคะ <laughs> ที่ก็มาช่วย โยบไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ โยบก็เป็นเฉยๆเหนื่อยๆช้าๆของโยบอย่างนี้เลยเนาะ แต่ก็ดีใจนะที่ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจโยบนะคะ โอ้ยดูเด็กๆก่อนนะ รถก็เยอะนะช้าๆชอบมาทางนี้จริงๆเลย เราก็ขัดใจเขาไม่ได้เราสงสัยโยบตามใจจนเคยตัวนะ ให้ช้าๆช้าๆเจ๊เจ๊สิขอทางหน่อยขอทางหน่อยหนูจะยืนอย่างนั้นแล้วย่า จะขับรถไปได้ยังไงน่ะ ไม่ใช่คนขับรถเก่งนะคะแค่รถเข็นยังขับไม่เก่งนะคะให้ขับรถอะไรได้นะคะ ดูช้าๆนะ ดูช้าๆนะ เราก็ต้องระวังเขาด้วยตอนนี้นะสงสัยจะสต็อปไว้ก่อนนะคะ ช้าๆกลับเถอะ ช้าๆกลับเถอะ เดี๋ยวเขาทะเลาะกันนะเดี๋ยวจะติดเหลืองนะคะ เรากลับดีกว่าเราไม่ชอบคน ทะเลาะกันนะคะไม่อยากวุ่นวายด้วยค่ะเบื่อหน่าย นิดหน่อยก็ไม่อันนี้ให้อารมณ์อร่วยให้กันนะคะ ระหว่างคนขับรถกับยามนะคะ สงสัยจะออกใบสั่งหรือใบปรับอะไรก็ไม่รู้เลยนะ อีกคนก็ลงสินค้าอีกคนก็หน้าที่เขาเนาะ สงสัยคงจะปรับกันก็มีเรื่องทะเลาะกันนะเราไม่เอาหรอก หนีดีกว่า ขี้เกียจยุ่งวุ่นวายขี้เกียจฟังนะคะเรื่องอย่างนี้ แต่เราก็เข้าใจละได้ยินเขาพูดเขาจะ อันนี้กันตวาดกันเนาะ ช้าๆกลับบ้านดีกว่าเนาะ เรากลับบ้านกันดีกว่าเราไม่เอาเรากลัวนะเราไม่ชอบเสียงดังนะเนาะ เราก็จะกลับทางเดิมกันนะทางเดิมค่ะ จะกลับทางเดิมชาชาจะไม่ยอมนะคะดูนะคะเขาไม่อยู่ข้างหน้านะคะเขาอยู่ข้างหลังเพราะเขา เก่งตัวค่ะคือดื้อนะคะฉันจะไม่ไปฉันจะไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ย่าไม่เอาหรอกไปทางโน้น ไม่มีต้นไม้นะ เสียสุขภาพจิตด้วย ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียสุขภาพจิตไม่เอาค่ะหนีดีกว่าเนาะ โอ้ยเดินมาจบมาได้กี่นาทีแล้วนี่ เรากลับทางเดินบ้านเราดีกว่าเดี๋ยวจะไปตลาดอีกนะ จริงแค่ขาไปหาหมอแล้วเราก็ต้องรีบทำกับข้าวนะ น้องจะมากินข้าวค่ะแล้วเราก็ต้องทำกับข้าวเตรียมไว้ให้เขา เอากลับบ้านด้วยนะคะ เหนื่อยดิ พูดถึงไหนแล้วเขา ยังขอบคุณพี่ๆน้องๆยังไม่จบเลย ตอนนี้รถเยอะนะเราพักก่อนนะเร่งแค่ค่ะเสียงรถอาจจะรบกวนนะคะอาจจะมีเสียงรถเยอะนะคะ เพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆนะ เราจะข้ามทางนี้ดีกว่าไหม ทำไมรถเยอะจังอะเต้ง เราจอดก่อนดีกว่าเนาะให้รถเข้าไปก่อน ไปค่ะเรากลับบ้านกันดีกว่าไหมค่ะ หนูกลับบ้านดีกว่าเนาะเดี๋ยวโกโก้ก็ เดี๋ยวโกโก้ พูดภาษากวางตุ้งให้ชาดีกว่าเขาจะได้เข้าใจโกโก้ก็เลยฟังในวันนี้อ่ะ โกโก้ตั้งชาใกล้ๆอ่ะโกโก้เลย ทำไมวันโกโก้อ่ะ หนูเจ็บตาใช่ไหมชาก็จะไปหาหมอเหมือนกันค่ะพร้อมกับพี่เต็งนะคะ เรากลับบ้านดีกว่าเนาะเราไม่จะเดินเลยเนาะอะไรเราก็ทำเสร็จแล้วเนาะ แม่มีงานเยอะนะ ตลาดยังไม่ไปเลยนะ ให้ทำกับข้าวเยอะด้วย <sighs> งานเยอะ เฮ้ยลืมสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมา คิดอะไรหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ให้ทุกคนผ่านการ เวลาที่กฎของพี่ยูด้วยนะคะให้ทุกคนผ่านนะคะ อย่าให้ติดขัดติดเหลืองติดแดงนะคะให้ทุกคนผ่านฉลุยฉลุยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คนไหนที่ท้อแท้อ่อนแอก็ขอลุกขึ้นมาสู้นะคะอย่าล้มนะคะ อย่าให้เป็นงูกินหางนะคะลุกขึ้นมาสู้นะคะ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะเข้าใจไหม ลุกขึ้นมาสู้นะคะลุกขึ้นมาสู้นะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุก กำลังใจที่ให้หยบนะคะถึงจะอบจะพูดแบบ ไม่มีรสชาติหรือไม่มีอะไรเสน่ห์ในการพูดหรืออะไรนะแต่หยบก็คิดดีทำดีนะคะ love love ทุกท่านค่ะรักๆนะคะจุ๊บๆบ๊ายบายค่ะ